เราย้ายเข้าบ้านหลังเก่าที่ระเบียงชั้นล่าง มีประตูเหล็กสนิมขระล็อกแน่น เจ้าของเก่ากำชับนักหนาว่า ห้ามเปิดเด็ดขาด นั่นคือห้องใต้ดินต้องห้าม แต่ความอยากรู้มันกัดกิน เราหาทางงัดโซ่ที่ผุพังจนหลุดออก ทันทีที่ประตูแง้ม กลิ่นอับชื้นและลมเย็นยะเยือกก็พุ่งปะทะหน้า ในความมืดสลัว เราส่องไฟฉายเห็นบางอย่างกองอยู่กลางห้อง มันคือตุ๊กตาเก่าๆ ที่มีเส้นผมยาวสยาย จู่ๆ ตุ๊กตาตัวหนึ่งก็หันหน้ามามองเราช้าๆ ดวงตาแก้วเบิกโพลงไร้แวว เรากรีดร้องลั่น รีบปิดประตูก่อนจะวิ่งขึ้นบ้านแทบไม่ทัน หัวใจเต้นโครมคราม ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยคิดจะเฉียดใกล้ห้องใต้ดินนั้นอีกเลย ผู้สนับสนุน kmm-th เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง